การใช้ยาพ่นฝอยละออง โดยใช้หลอดพ่นยา และอุปกรณ์ช่วยสูดยาในเด็กเล็ก หลอดพ่นยาฝอยละออง ประกอบด้วย หลอดโลหะที่ใส่ยา มีวาล์วเปิดปิด เพื่อปล่อยให้ยาออกมาตามปริมาณที่กำหนดไว้ ภายในหลอดยา มียาซึ่งส่วนใหญ่เป็นของเหลว และสารที่ทำให้เกิดฝอยละออง หลอดพลาสติกสำหรับพ่นที่มีช่องสำหรับเสียบหลอดโลหะที่ใส่ยา และมีรูเล็กๆ ให้ยาออกมาเป็นฝอยละอองเวลาที่กดหลอดยา แล้วแขวนลอยไปตามท่อกรวง ที่ทำยื่นให้อมเข้าไปในปาก หรือต่อกับกระบอกพ่นยาได้ พร้อมปิดฝา บางชนิดจะมีตัวเลขบอกจำนวนครั้งของการกดยา ติดอยู่ที่กระบอกยานี้ด้วย 2. อุปกรณ์ช่วยสูดยา เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อระหว่างหลอดพ่นยาฝอยละอองกับตัวผู้ป่วย เป็นที่สำหรับให้ฝอยละอองยา แขวนลอยอยู่ก่อนที่ผู้ป่วยจะสูดหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถสูดเข้าปากโดยตรง หรือใช้ยาสเตียรอยด์ซึ่งไม่ควรพ่นเข้าปากโดยตรง วิธีการใช้หลอดพ่นยาฝอยละออง โดยมีอุปกรณ์ช่วยสูดยา 1. เปิดฝาครอบกระบอกยา 2. เขย่ากระบอกยาในแนวดิ่ง 3-4 ครั้ง เพื่อให้ยาผสมกันดี 3. ถ้าเป็นการใช้ครั้งแรก หรือไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานาน ให้กดหลอดยา 2-3 ครั้ง เพื่อทดสอบการทำงานของกระบอกยา ในกรณีที่ใช้เป็นประจำทุกวัน ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไป 4. ต่อกระบอกยาเข้ากับอุปกรณ์ช่วยสูดยา โดยให้กระบอกยาอยู่ในแนวดิ่ง 5. ครอบหน้ากากของอุปกรณ์ช่วยสูดยา ให้คลุมจมูกและปากของเด็ก พยายามให้หน้ากากแนบสนิทกับหน้าเด็ก 6. กดหลอดยาลงหนึ่งที ให้ฝอยละอองยาเข้าไปในอุปกรณ์ช่วยสูดยา ขณะเดียวกัน ให้เด็กหายใจเข้าออกช้าๆ ประมาณ 5-6 ครั้ง หลังจากนั้นเอาหน้ากากออกจากใบหน้า หรือเอาท่อสูดยาออกจากปาก 7. ถ้าต้องการใช้ยามากกว่า 1 กด ให้เว้นระยะห่าง 15-30 วินาที โดยให้เด็กหายใจเอาอากาศเข้าไปตามปกติ ในช่วงที่รอจะให้ยากดครั้งต่อไป เมื่อครบระยะเวลาที่เว้นช่วงแล้ว จึงทำซ้ำตามข้อ 5-6 ใหม่ 8. เอากระบอกยาออกจากอุปกรณ์ช่วยสูดยา แล้วปิดฝาครอบทุกครั้งหลังใช้เสร็จ สำหรับเด็กที่ใช้หน้ากาก ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดบริเวณหน้าและรอบปากทุกครั้งหลังการใช้ยา